กราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่าน พี่น้องประชาชนทุกท่าน รัฐบาลชุดนี้ได้ออกมาบอกว่า ห้ามพูดคำว่า วัคซีนด้อยคุณภาพ ห้ามพูดคำว่า รัฐบาลฆาตกร และกราบเรียนตรงๆ ว่า ไม่ให้พูดคำนี้ก็ไม่พูดกันนะพี่น้อง <laughs> รัฐบาลเปิ้นประกาศว่า ห้ามพูดว่าวัคซีนด้อยคุณภาพ ห้ามพูดว่ารัฐบาลฆาตกร กราบเรียนอย่างนี้นะเจ้า บ่อู้ก็ได้เจ้า นะ บ่คอเอาท์ก็ได้เจ้า บ่เรียกร้องอะหยังสักอย่างเจ้า แต่กราบเรียนตรงๆ ว่า บ่มีงานทำมา 2 ปี๋แล้วเจ้า กราบเรียนท่านอย่างนี้นะเจ้า ว่าไม่มีงานทำมา 2 ปี๋แล้วเจ้า กราบเรียนว่า พี่น้องประชาชนของท่าน ประชาชนทั้งหมดจะตายแล้ว <laughs> พี่น้องประชาชน เปิ้นก็ว่าประชาชน อย่าเนาะ รัฐบาล อย่า รัฐบาลเปิ้นก็ว่ารัฐบาล อย่าเนาะ นะเจ้า บอกตรงๆ ว่า ออกกฎนั่นกฎนี่นะเจ้า ออกมาเรียกร้องกั๋น แล้วก็บอกว่าดาราศิลปินนักร้องตี้ออกมาคอเอาท์ จะฟ้องหื้อหมดนะเจ้า และยังบ่หันไปมองพ่องว่าดารานักร้องศิลปินตี้ออกมาคอเอาท์ว่า เยียะหยังเปิ้นถึงออกมาพร้อมกั๋นนะเจ้าเนาะ เยียะหยังเปิ้นถึงออกมาด่ากั๋น เยียะหยังเปิ้นถึงออกมาเรียกร้องกั๋นนะเจ้า บ่หื้ออู้ก็บ่หื้ออู้ กำว่าประชาชนท่านก็ต้องบ่อู้ กำว่ารัฐบาลท่านก็ต้องบ่อู้ ท่านต้องว่ารัฐบาล ประชาชน และท่านจะต้องอู้ม่วนตวยเนาะเจ้า <laughs> เรียวล้อของท่านออกมา แต่เจ้า เอา บ่ฮู้จะเกี่ยวข้องกั๋น บ่เกี่ยวข้องกั๋น บ่ฮู้ แต่ปี้สาวสองพันบอกว่า ถ้าคำว่ารัฐบาลฆาตกรห้ามพูด ปี้น้องเฮาห้ามอู้เลยนะเจ้า ถ้าอู้เปิ้นจะมายับนะเจ้า ข้อ 2 วัคซีนไม่มีคุณภาพ ห้ามพูดเจ้า ทำลายประเทศ เปิ้นว่าอั้นนะเจ้าเนาะ บ่อู้ก็ได้นะเจ้าเนาะ <laughs> แต่จะอู้บอกว่า ปี้น้องประชาชนจะตายแล้วเจ้า ปี้น้องประชาชนขายหยังบ่ได้เลยเจ้า บ่มีคนซื้อเจ้า มีก็น้อยมากเจ้า รายได้หายไปสี่เท่าเจ้า <laughs> จากปกติบางคนเกยได้ 20,000 เหลือ 4,000 เหลือ 2,000 เจ้า บางคนเกยได้ 30,000 บ่เหลือสักบาท บางคนเกยได้หมื่นป๋าย บ่ได้สักบาทนะเจ้า ตกก๋านตกงานกั๋น อยากกราบเรียนตรงๆ อย่างอี้ก็แล้วกั๋นนะเจ้า กราบเรียนเจ้า และกราบเรียนแหมเรื่องนึ่งนะเจ้า หวยนะเจ้า ใผโพสต์ขายหวย ซื้อแล้วจะไปหื้อเกิดปัญหานะเจ้าเนาะ ปี้น้องคนไทยเหมือนกั๋น อย่าหื้อเกิดปัญหา อย่าหื้อเกิดเรื่องราวแบบตี้ออกรายการโหนกระแสวันนี้ก็แล้วกั๋น กราบเรียนเจ้า